ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงตั้งใจจะสานสัมพันธ์กับผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังในเขตสวรรค์เพราะหากเขาย้อนกลับมาคนเหล่านั้นจะได้ดูแลเขาได้คนที่เฉินเซี่ยงจะสานสัมพันธ์ด้วยคือจี้หลิงเอ๋อและหงเซี่ยยามนี้พี่สาวทั้งสองของนางถูกสังหารจึงเหลือแต่นางเพียงลำพังหลิงเอ๋อเวลาที่พบนางเจ้าต้องสุภาพกับนางด้วย เฉินเซี่ยงกล่าวเตือน รู้แล้วข้าไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นเสียหน่อยแต่เจ้าเองก็ต้องจำไว้ว่าหากเจ้าสานสัมพันธ์กับนางแล้วนิกายนักพรตสูงสุดรู้เข้าย่อมไม่ใช่เรื่องตลกแน่ ถึงพวกมันจะเพิ่งก่อตั้งนิกายแต่ก็ทรงพลังเป็นอย่างมากที่สำคัญไม่รู้ว่าพวกมันใช้วิธีไหนถึงได้รวบรวมตระกูลที่ทรงพลังได้มากขนาดนั้นจี้หลิงเอ๋อกล่าวกระซิบตระกูลจี้ของข้าก็เข้ารวมกับพวกมันด้วย เฉินเซี่ยงคิดว่าสถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คาดไว้ถ้าเกิดนิกายนักพรตสูงสุดลงมือในเขตนักพรตสวรรค์จะเป็นยังไง ถ้าทำจริงพวกมันก็อาจลงมือตามใจและปล้นชิงสมบัติที่ซ่อนอยู่เบื้องล่างเขตนักพรตสวรรค์เมื่อขบคิดนางพลันหวาดกลัวยิ่ง ข้างล่างเขตนักพรตสวรรค์มีสมบัติซ่อนอยู่เหรอ เฉินเซี่ยงเกิดความคิดเขตนักพรตสวรรค์มีปราณศักดิ์อุดมสมบูรณ์มันทำให้เขาคิดว่าข้างล่างนี้อาจมีสายแร่มังกรที่เกิดจากการก่อตัวของศิลานักพรต หลายขุมกำลังใหญ่ร่วมมือกันปกครองเขตนักพรตสวรรค์ ฉะนั้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่านิกายนักพรตสูงสุดคงลงมือได้ยากถึงพวกมันจะคิดในแบบที่เขาคิดแต่ก็คงทำไม่ได้ง่ายๆเมื่อไปถึงหน้าประตูของถ้ำแห่งหนึ่งจี้หลิงเอ๋อก็เคาะประตู ยามนี้นางพาเฉินเซี่ยงมาถึงถ้ำของหงเซี่ยแล้ว ประตูถ้ำเปิดหงเซี่ยในชุดกระโปรงแดงที่ดูธรรมดาสามัญเดินออกมายามนี้นางไม่ได้ดูสูงสักเหมือนก่อนแต่นางยังคงงดงามไม่เปลี่ยน นางจำจี้หลิงเอ๋อไม่ได้แต่จำเฉินเซี่ยงได้นางเฝ้ารอให้เฉินเซี่ยงมาหาแต่แม้จะผ่านไปนานหลายปีแต่เขาก็ยังไม่มา การที่เฉินเซี่ยงมาหาทำให้นางดีใจมาก นางจึงเร่งเชิญเฉินเซี่ยงเข้ามาในถ้ำ นางเชิญเฉินเซี่ยงและจี้หลิงเอ๋อให้นั่งก่อนกล่าวพลางยิ้มเล็กน้อยถ้ำของข้าอาจไม่งดงามนักหวังว่าเจ้าจะไม่ตำหนิข้า การที่เฉินเซี่ยงมาหานางที่นี่พบแสดงว่าเขาต้องรู้เรื่องของนางและการที่เขายังยอมมาทำให้นางตื้นตันใจมาก ตอนนี้นางเป็นศัตรูกับนิกายนักพรตสูงสุดผู้ที่เคยมีความสัมพันธ์อันดีกับนางได้ทอดทิ้งนางไปหมดแล้ว ไม่หรอก ที่ที่เจ้าอยู่ดีกว่าที่ที่ข้าอยู่เสียอีกจี้หลิงเอ๋อกินผลไม้ นางมองสำรวจโถงเล็กๆในถ้ำแห่งนี้ที่ตกแต่งอย่างสวยงามและสะอาดตานับว่าดีกว่าที่ที่นางอยู่มาก เมื่อได้ยินเสียงของจี้หลิงเอ๋อนางขมวดคิ้วและเร่งกล่าวถามเจ้าคือจี้หลิงเอ๋อคาดไม่ถึงว่าเจ้าจะจำข้าไม่ได้จี้หลิงเอ๋อยิ้มเล็กน้อยก่อนจะนำอุปกรณ์อำพรางใบหน้าออกเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงาม เมื่อได้เห็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนของอีกฝ่ายนางจึงถอนหายใจข้าจำเจ้าได้ แต่คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะอยู่กับเขา หงเซี่ยยิ้มให้จี้หลิงเอ๋อยามนี้ความขัดข้องหมองใจของทั้งสองได้มลายหายไปทั้งสองไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตพวกนางแค่ไม่พอใจกันในแบบของสตรีเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวที่ผ่านมาข้าเก็บตัวบ่มเพาะนางเป็นผู้ช่วยเหลือข้าข้ารู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านแต่เรื่องนั้นไม่สำคัญ ที่สำคัญคือตอนนี้คือข้าคิดว่าท่านสมควรเป็นสหายที่ดีให้ข้าได้ หงเซี่ยรู้เรื่องที่จี้หลิงเอ๋อถูกตระกูลจี้ตั้งรางวัลนำจับแต่สิ่งที่ทำให้นางสงสัยคือเรื่องก็ผ่านมา200 ปีแล้วทำไมพวกมันถึงยังไม่ปล่อยจี้หลิงเอ๋อมิหนำซ้ำรางวัลนำจับนางก็สูงขึ้น พวกเจ้าอยู่ด้วยกันมานานหรือยัง หงเซี่ยกล่าวถาม ข้าจะบอกความจริงเจ้าเรื่องที่ข้าได้ศิลานักพรต3 ล้านจินก็ได้เขาช่วยเหลือจนลุล่วงแต่200 ปีที่เขาเก็บตัวบ่มเพาะเขากลับดูดซาบศิลานักพรตไปเกือบหมด เมื่อเห็นสีหน้าแปลกๆของหงเซี่ยจี้หลิงเอ๋อจึงเร่งอธิบายข้ากับเขาเป็นสหายกันเท่านั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลยเจ้าอย่าเข้าใจผิด เมื่อหงเซี่ยได้ฟังนางจึงหัวเราะพลางกล่าวข้ากับเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกันเจ้าไม่ต้องอธิบายก็ได้ เฉินเซี่ยงกระแอมก่อนกล่าวมาเข้าเรื่องกันเถอะตอนนี้ข้าขาดแคลนศิลานักพรตมากวิธีการที่จะหาศิลานักพรตได้เร็วที่สุดคือการซื้อสมุนไพรจำนวนมหาศาลให้ข้าสกัดกลั่นเม็ดยาแล้วนำไปขาย จี้หลิงเอ๋อหันมองหงเซี่ยพลางกล่าวถามหงเซี่ยเจ้าพอจะมีคนรู้จักหรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีขุมกำลังไหนกว้านซื้อสมุนไพรแล้วเราน่าจะหาซื้อสมุนไพรราคาถูกได้ เฉินเซี่ยงส่ายหน้าพลางกล่าวข้าจะไม่สกัดกลั่นเม็ดยาเซียนอยู่ระดับ2เพราะมันได้ศิลานักพรตน้อยเกินไปข้าจะสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนอยู่ระดับ3และเม็ดยารากหยกเขียวว่าแต่ ตอนนี้พวกมันขายได้เท่าไหร่ หงเซี่ยกล่าวถึงตอนนี้ข้าจะถูกนิกายนักพรตสูงสุดหมายหัวแต่หากข้าต้องการซื้อสมุนไพรจำนวนมากร้านเม็ดยาหลายร้านคงไว้หน้าข้าบ้างยิ่งเป็นร้านเม็ดยาของขุมกำลังใหญ่หรือตระกูลที่แข็งแกร่งพวกมันก็ไม่ต้องสนใจนิกายนักพรตสูงสุด เม็ดยาเซียนอยู่ระดับ3ขายได้100จินต่อเม็ดนับว่าแพงกว่าเม็ดยาเซียนอยู่ระดับ2ถึง10เท่า ส่วนเม็ดยารากหยกขาวระดับ3ถึงแม้คนส่วนใหญ่จะไม่ต้องการแต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่จะซื้อหาไว้รักษาตัวจึงขายได้200จิน แต่ด้วยพวกมันเป็นสมุนไพรเซียนระดับ3จึงมีปริมาณไม่มากเท่ากับสมุนไพรเซียนระดับ2ที่สำคัญราคาสมุนไพรก็แพงมากด้วย จี้หลิงเอ๋อกล่าวถามเฉินเซี่ยงตอนนี้เจ้าสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนระดับ3ได้แล้วเหรอ เฉินเซี่ยงยิ้มเล็กน้อยอย่าว่าแต่ระดับ3เลยต่อให้ระดับ4ข้าก็สกัดกลั่นได้แต่ก่อนหน้านั้นข้าต้องสกัดกลั่นเม็ดยามังกรสวรรค์และเม็ดยาสัตว์นักพรตให้ชินก่อนเจ้าพอจะหาซื้อให้ข้าได้หรือเปล่า เซี่ยหง เจ้ามีศิลานักพรตอยู่เท่าไหร่ ศิลานักพรตของข้าใช้ไปกับการฝึกของเขาแล้วจี้หลิงเอ๋อกล่าวอย่างกระอักกระอ่วน ข้ามีอยู่800,000 จิน น่าจะพอช่วยได้เฉินเซี่ยงกล่าวหลายปีที่ผ่านมาหลงเสวียอีไม่ได้กินของดีๆเลยถึงนางจะไม่ได้เอ่ยปากแต่เขาก็รู้สึกผิดกับนางมาก ดังนั้นเขาจึงตั้งใจจะสกัดกลั่นเม็ดยาให้หลงเสวียอีก่อน หงเซี่ยขยับเข้ามาข้างๆจี้หลิงเอ๋อพลางกล่าวข้ามี1 ล้านจินน่าจะพอให้เราซื้อสมุนไพรเม็ดยาระดับสูงมาก่อน หลังจากนั้นค่อยว่ากัน ผ่านมา200 ปีหลังจากพี่สาวทั้งสองของหงเซี่ยถูกสังหารดูเหมือนนางจะดีขึ้นมาก ยามนี้นางจึงเปิดใจ หงน้อยข้าถามเรื่องพี่สาวของเจ้าได้หรือเปล่า จี้หลิงเอ๋อกล่าวถามเบาๆหากเจ้าอยากให้ข้าช่วยข้าจะช่วยเพราะพี่สาวของเจ้าก็ช่วยเหลือข้าไว้เหมือนกัน นางถอนหายใจขอบคุณ แต่เรื่องนั้นข้าคิดไว้แล้ว พวกนางถูกศิษย์พี่ของพวกเราสังหาร เฉินเซี่ยงกล่าวถามได้ยินว่าตอนนั้นอาจารย์ของท่านก็ร่วมมือด้วยทำไมถึงเป็นแบบนั้น ตอนนี้ผู้คนสงสัยว่าเรามีบางอย่างที่สำคัญกับตัวหรือรู้ความลับของนิกายจึงถูกฆ่าปิดปากหงเซี่ยโศกเศร้านางเผยสีหน้าไร้หนทางแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเหตุผลนั้นหรอก เฉินเซี่ยงดูเหมือนจะเข้าใจบางอย่างจึงเร่งกล่าวถามเพราะจิตวิญญาณเพลิงภูติศักดิ์สิทธิ์ของท่านใช่ไหม จี้หลิงเอ๋อขมวดคิ้ว นางคาดไม่ถึงเพราะจิตวิญญาณเพลิงภูติศักดิ์สิทธิ์ นางมองเป็นสิ่งไร้ค่าแต่จากสีหน้าของหงเซี่ยแล้วดูเหมือนเฉินเซี่ยงจะเดาถูก เพราะอาจารย์ลุงอยากได้จิตวิญญาณเพลิงภูติศักดิ์สิทธิ์ของข้าก็เลยวางแผนให้พวกข้าและศิษย์พี่ใหญ่ออกไปทำบางอย่างเพราะพ้นเขตหนักเพราะสวรรค์ไปแล้วพวกมันถึงจะกล้าลงมือครั้งนั้นพวกข้าไม่รู้ว่าจะถูกลอบจู่โจมกระทั่งสุดท้ายก็ถูกพวกมันจับตัวไปและบังคับให้ข้ามอบจิตวิญญาณเพลิงภูติศักดิ์สิทธิ์ให้ เมื่อเห็นหงเซี่ยเศร้าใจจี้หลิงเอ๋อจึงกอดปลอบโยนนาง พอข้าจะยอมให้พี่สาวทั้งสองของข้าก็ขัดขืนและต่อสู้กับพวกมันกระทั่งสุดท้ายพวกนางก็เอาตัวเข้าแลกเพื่อถ่วงเวลาให้ข้าหนีจนสังเวยด้วยชีวิต หยาดน้ำตาของนางไหลริน เฉินเซี่ยงรู้ดีว่าจิตวิญญาณเพลิงภูติศักดิ์สิทธิ์ไม่ธรรมดาแต่เขาคาดไม่ถึงว่าจะตกเป็นเป้าช่วงชิงเร็วขนาดนี้ทั้งผู้ที่ทำยังอยู่ฝ่ายเดียวกับนาง ตอนนั้นอาจารย์ของท่านก็อยู่ด้วยเหรอ เฉินเซี่ยงกล่าว มันไม่ใช่อาจารย์ของข้าอีกแล้วข้าไม่มีอาจารย์แบบนั้นเพื่อเม็ดยานักพรตแค่เม็ดเดียว มันถึงกับกล้าทรยศพวกข้าสามพี่น้องนางกำหมัดแน่นและขบฟันวันหนึ่งข้าจะทำให้พวกมันตกนรกทั้งเป็น เราต้องเตรียมการเรื่องนี้ช้าๆเฉินเซี่ยงกล่าวท่านครอบครองจิตวิญญาณเพลิงภูติศักดิ์สิทธิ์และข้าก็มีวิธีที่ทำให้ท่านได้ครอบครองพลังที่น่าเกรงขาม จี้หลิงเอ๋อสงสัยทำไมอาจารย์ลุงของเจ้าถึงอยากได้จิตวิญญาณเพลิงผู้สวรรค์ถึงข้าจะรู้ว่ามันไม่ธรรมดาแต่ก็ไม่รู้ว่าไม่ธรรมดายังไง เซี่ยหงพลาออกจากอกจี้หลิงเอ๋อนางเช็ดน้ำตาแล้วกล่าวถึงจิตวิญญาณเพลิงของข้าจะสกัดกลั่นเม็ดยาไม่ได้แต่มันสามารถควบคุมเพลิงที่ทรงพลังได้มันทำให้ข้าใช้เพลิงนักพรตได้ง่ายผสานกับจิตวิญญาณเพลิงจำนวนมหาศาลได้ง่ายจนทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นได้ไม่ยาก จี้หลิงเอ๋อเข้าใจทันทีหากมันได้ไปความแข็งแกร่งของมันก็จะเพิ่มพูนและหลายๆขุมกำลังในแดนสวรรค์จะไม่สามารถรับมือมันได้เมื่อถึงยามนั้นเขตนักพรตสวรรค์คงได้ถึงคราวหายนะ ยามนี้สิ่งที่เฉินเซี่ยงเป็นกังวลคือตระกูลจี้จะเอาเรื่องดาบมังกันครามสังหารปีศาจไปบอกกับนิกายนักพรตสูงสุดเพราะตอนนี้พวกมันก็เป็นส่วนหนึ่งของนิกายไปแล้ว หงน้อยเจ้าขายถ้ำแห่งนี้ทิ้ง แล้วไปอยู่กับพวกเราจี้หลิงเอ๋อเช็ดน้ำตาให้นางหลังจากนี้ไปเราคือพี่น้องกัน นางกอดจี้หลิงเอ๋อแน่นยามนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเพิ่มพูนขึ้นในทันที แล้วทั้งหมดก็ย้อนกลับไปถ้ำของจี้หลิงเอ๋อเมื่อให้พวกนางแปลงโฉมแล้วพวกนางก็ออกไปหาสมุนไพร เฉินเซี่ยงควบกลั่นน้ำสรรสร้างอยู่ภายในห้องลับในระหว่างที่เขาจมอยู่กับการบ่มเพาะก่อนหน้าน้ำสรรสร้างได้ถูกควบกลั่นขึ้นเป็นจำนวนมากแต่ด้วยที่มากเกินไป ส่วนหนึ่งจึงลงไปอยู่ในท้องของเขา คาดไม่ถึงว่าจะได้น้ำสรรสร้างมากขนาดนี้ เฉินเซี่ยงตื่นเต้นเป็นอย่างมากเขาลองเอาดอกมังกรหยกโสมมังกรหยกเมล็ดบัวศักดิ์สิทธิ์และผลเทียนเฉิงออกมา ต่อให้มีสมุนไพรเหล่านี้เพียงชนิดเดียวก็สามารถสกัดกลั่นเป็นเม็ดยาได้ เขาไม่อยากคิดว่าหากสกัดกลั่นพวกมันทั้ง4ชนิดรวมกันจะได้เม็ดยาที่ทรงอานุภาพขนาดไหน ต้องสร้าง4ชุด เขาตั้งใจไว้ว่าหากพบนักพรตเม็ดยาที่เชื่อใจได้เขาจะให้คนผู้นั้นสกัดกลั่นเม็ดยาให้หากสกัดกลั่นสำเร็จในสมุนไพร3ชุดก็ยังเหลืออีกชุดไว้เป็นของตอบแทน เขตสวรรค์แห่งนี้มีนักพรตเม็ดยาก่อนหน้านี้หงเซี่ยกล่าวว่าอาจารย์ของนางยอมหักหลังเพื่อให้ได้เม็ดยานักพรต พี่เหมยเหยาและพี่ยู่ยู่จะได้ฟื้นฟูเร็วๆเขารู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกว่าวันเวลาที่เฝ้าคอยกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแม้เขาจะใช้น้ำสรรสร้างไปกับสมุนไพรศักดิ์เขาก็ยังเหลือน้ำสรรสร้างอีกจำนวนหนึ่งเขาใช้น้ำสรรสร้างที่เหลือเหล่านั้นสร้างผลสัตว์นักพรตระดับ4ให้หลงเสวียอีกินหลังจากนี้ไปหากเขาขยันเขาก็จะมีศิลานักพรตไม่ขาดมือและซื้อหาสิ่งต่างๆที่อยู่ในเขตนักพรตสวรรค์ได้ง่ายๆไม่นานนักหงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อก็กลับมาพวกนางซื้อสมุนไพรของเม็ดยามังกรสวรรค์และเม็ดยาสัตว์นักพรตมาให้นอกจากนี้หงเซี่ยเองก็ได้ขายถ้ำของนางไปแล้ว ข้าได้หญ้ามังกรสวรรค์มา100ต้น ผลสัตว์นักพรตอีก500ผลแค่นี้ก็น่าจะพอให้เจ้าฝึกฝนแล้วจี้หลิงเอ๋อยิ้มพลางกล่าวสมุนไพรพวกนี้ราคาไม่แพงคุ้มค่ากับศิลานักพรตที่จ่ายไปจริงๆหงเซี่ยพยักหน้าข้าซื้อหน่อไม้หยกและรากหยกเขียวมาอย่างละ 1,000 ชุดแต่เสียศิลานักพรตไปแค่ 60,000 จินเอง เฉินเซี่ยงรับกระเป๋ามาจากพวกนางแล้วกล่าวถามมีสมุนไพรเม็ดยาเซียนระดับ4บ้างหรือเปล่า มี แต่ไม่ใช่เม็ดยาเซียนอยู่และส่วนใหญ่ก็ต้องใช้สมุนไพรหลัก2ชนิดจำนวนมีน้อยราคาก็เลยสูงตามไปด้วยตอนนี้เจ้าสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนระดับ4ได้แล้วเหรอ มันยากมากเลยนะหงเซี่ยเหล่าไว้เจ้าสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนอยู่และเม็ดยารากหยกเขียวระดับ3ได้จากนั้นนำไปขายค่าก็จะได้ชื่อเสียงและซื้อสมุนไพรเซียนระดับ4ได้ง่ายขึ้น งั้นค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ท่านนั่งลงเถอะ เมื่อเห็นสีหน้าสงสัยของพวกนางเฉินเซี่ยงจึงยิ้มพลางกล่าวข้าจะถ่ายทอดวิชาให้น่าจะพอช่วยเหลือพวกเจ้าได้บ้าง เมื่อได้ยินว่าถ่ายทอดวิชาจี้หลิงเอ๋อเร่งนั่งลงข้างๆเฉินเซี่ยงทันที นางอยากได้ทักษะ72ร่างแปลงของเขามานานและยามนี้นางก็บรรลุคำสัญญาว่าจะช่วยให้เขาบรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์แล้ว หลังจากจี้หลิงเอ๋อนั่งลงเฉินเซี่ยงก็วางมือไว้ที่หน้าผากของนางแล้วให้หลงเสวี่ยเป็นผู้ถ่ายทอดเคล็ดความของทักษะ72ร่างแปลงให้ซึ่งนางเองก็ยอมให้ถ่ายทอดให้ ไม่นานนักภายในหัวของจี้หลิงเอ๋อก็ปรากฏเคล็ดความของทักษะ72ร่างแปลงทำให้นางตื่นเต้นจนเผลอกระโดดกอดและจูบเฉินเซี่ยง พี่หงตาท่านแล้ว เฉินเซี่ยงใช้ลิ้นเลียสัมผัสริมฝีปากของตนแล้วยิ้มพลางกล่าว จี้หลิงเอ๋อเร่งเข้าไปยังห้องลับจนลืมเฉินเซี่ยงไปยามนี้เขาและหงเซี่ยก็รู้ดีว่านางต้องฝึกวิชา เซี่ยหงไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงจะถ่ายทอดวิชาอะไรให้นางถึงนางจะเรียนรู้ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้สร้างผลร้ายอะไรให้ เฉินเซี่ยงถ่ายทอดทักษะเพลิงพระเจ้าให้นางทักษะนี้เป็นของจักรพรรดิเพลิงเป็นทักษะที่มีอยู่ในแดนสวรรค์เท่านั้น เมื่อได้ทักษะมาหงเซี่ยตกตะลึงแม้นางจะอ่านเคล็ดความเพียงผิวเผินแต่นางรู้ดีว่าทักษะเพลิงพระเจ้าทรงพลังมาก เดิมทีทักษะนี้ไม่ใช่ทักษะของข้าแต่มันก็ช่วยข้าได้มาก ข้าหวังว่าท่านจะฝึกฝนมันเฉินเซี่ยงกล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ